จังหวัดศรีสะเกษนำพลังจิตอาสาร่วมปรับปรุงภูมิทัศน์หมู่บ้านชายแดน เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย วันนี้ครับที่บริเวณตลาดนัดหมู่บ้านภูมิสรอนใหม่ หมู่ที่ 12 ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทราลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีนะครับนำพลังจิตอาสาร่วมปรับปรุงภูมิทัศน์ และซ่อมแซมอาคารกิจกรรม ศูนย์ผู้สูงอายุตำบลเสาธงชัย ที่ได้รับความเสียหายจากกระสุนปืนใหญ่ BM21 จากเหตุการณ์ที่ทหารกัมพูชาได้ยิงปืนใหญ่เข้ามาในประเทศไทยเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ซึ่งส่งผลให้พื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์พื้นที่ด่านหน้าติดชายแดนไทยกัมพูชาได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างถึง 12 ตำบล จังหวัดศรีสะเกษครับจึงได้นำพลังจิตอาสาทั้งส่วนราชการฝ่ายท้องที่ท้องถิ่น ตลอดจนพี่น้องประชาชนร่วมทำความดี ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นการร่วมแสดงความกตัญญูกตเวทิตารำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่ง และสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ประเทศไทย อาทิด้านการปกครอง มีการลดภาษีอากร ลดหย่อนค่านา ยกเลิกการเก็บอากรตลาด เปลี่ยนเป็นเก็บภาษีโรงร้านเรือนแพจากผู้ค้ารายใหม่ ออกพระราชบัญญัติกำหนดใช้ค่าที่ดินให้ราษฎรเมื่อมีการเวนคืน และยังออกกฎหมายสำคัญอื่นๆ ทั้งด้านพระพุทธศาสนาครับทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง ทรงตั้งธรรมยุติกาวงศ์ขึ้นเป็นนิกายใหม่ ในพระพุทธศาสนาที่มีความเคร่งครัดในพระธรรมวินัยและระเบียบแบบแผนด้านพระพุทธศาสนา ทางด้านการศึกษาศิลปวิทยาครับทรงเป็นนักดาราศาสตร์ไทย ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างแม่นยำในวันที่ 18 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2511 ล่วงหน้าถึง 2 ปีครับ จากพระราชกรณียกิจดังกล่าวครับ ทางองค์กรยูเนสโก จึงได้ประกาศยกย่องให้พระองค์ท่านทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม สังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และสื่อสารมวลชน เนื่องในโอกาส ฉลองวันพระราชสมภพ 200 พรรษา ในวันที่ 18 ตุลาคม 2547 ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่า พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพจิตรภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน